คุณฐปณีครับ
ค่ะคุณกิติคะบริเวณถนนนาวงประชาพัฒนาจุดที่ฉันรายงานอยู่นี้นะคะด้านหลังถัดจากนี้ไปประมาณกว่า1 กิโลเมตรก็จะผ่านวัดนาวงและก็คือหมู่บ้านเมืองเอกรังสิตนั่นเองถนนนาวงประชาพัฒนาตรงจุดนี้น้ำลดลงประมาณเหลือแค่20 เซนติเมตรรถวิ่งสัญจรได้แล้วนะคะแต่ว่าในหมู่บ้านเมืองเอกนั้นน้ำยังสูงเกือบ2 เมตรนี่จึงเป็นเหตุผลให้ทางชุมชนเมืองเอกและก็ชาวมหาวิทยาลัยรังสิตได้ยื่นหนังสือถึงสปภ.ขอให้แก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนและก็ล่าสุดได้ข้อสรุปเป็นที่น่าพอใจแล้วค่ะ แม้ว่าสถานการณ์น้ำในถนนนาวงประชาพัฒนาจะลดลงเหลือไม่ถึง 20 เซนติเมตรจนรถเล็กสามารถสัญจรได้แต่ตามหมู่บ้านน้ำยังสูงเกือบ 60 เซนติเมตรเช่นหมู่บ้านปิ่นเจริญ 4 หมู่บ้านเสรณีปาร์คต่อเนื่องไปจนถึงชุมชนวัดนาวงและหมู่บ้านเมืองเอกรังสิตทีมข่าวสามมิติไปสำรวจล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาก็พบว่าระดับน้ำในถนนสายหลักของหมู่บ้านเมืองเอกยังท่วมสูงถึง1 เมตร 60 เซนติเมตรจนเกือบ 2 เมตรในบางพื้นที่ซึ่งก็ถือว่าเต็มพื้นที่ 4,500 ไร่แตกต่างกับพื้นที่โดยรอบที่น้ำเริ่มลดลงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ชาวหมู่บ้านเมืองเอกและชุมชนในตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีและมหาวิทยาลัยรังสิตก็รวมตัวกันทั้งกลุ่มที่ร่วมกับชาวดอนเมืองหลักสี่ โดยเมื่อวานนี้เองดร.อาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตก็ยื่นหนังสือถึงสปภ.ให้แก้ปัญหาภายใน 3 วันไม่เช่นนั้นจะรวมตัวกันปิดดอนเมืองโทเวส่งผลให้วันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เป็นตัวแทนรัฐบาลมาหารือกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตและชาวหมู่บ้านเมืองเอกจนได้ข้อสรุปว่าสปภ.จะสนับสนุนเครื่องสูบน้ำขอลงจากคลองเปรมประชากรเพื่อระบายลงคลองรังสิตผ่านประตูระบายน้ำคลองเปรมล่างซึ่งอยู่ที่ตำบลหลักหกและสปภ.จะช่วยค่าเช่าค่าน้ำมันแรงงานรวมถึงสร้างสะพานไม้โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าให้ทำงานได้ 24 ชั่วโมงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้ทหารช่างเร่งขุดลอกขยะในคลองเปรมให้ระบายลงคลองบางเขนและคลองบางซื่อเพื่อลงแม่น้ำเจ้าพระยาส่งผลให้ชาวตัวแทนเมืองเอกพอใจและยืนยันว่าจะไม่มีการปิดดอนเมืองโทเวค่ะ
คุยนะฮะ กับทางมหาวิทยาลัยกับประชาชนในเมืองเอกนะครับ ไปถามถ่ายทุกสุขให้ท่านสองถามว่าจะให้ทำยังไงเพื่อให้น้ำลดเร็วที่สุดนะฮะโดยให้ผมเนี่ยเคารพการตัดสินใจของประชาชนประชาชนเลือกยังไงก็ให้ทำอย่างนั้นเพราะประชาชนเนี่ย รู้ภูมิประเทศดี
ได้ดีเกินคาดวันเดียวท่านนายกท่านก็สั่ง ดำเนินการแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มีเงื่อนไขตรงนั้น และเราไม่ได้ต้องการทำอย่างนั้นนะครับเพราะการทำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีใครได้มันก็มี ไปความสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนอื่นต่อไปอีกเนี่ยมันไม่ใช่ แนวทางที่เราคิดเลยนะครับ
<laughs> อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตยืนว่าการระบายน้ำที่เกิดขึ้นไม่ได้ช่วยเฉพาะชาวเมืองเอกแต่ช่วยทั้งหมู่บ้านศรีวลีตลาดสี่มุมเมืองชาวดอนเมืองชาวหลักสี่จนถึงผู้ภัยในถนนแจ้งวัฒนะซึ่งอาจารย์เสรีสุภราทิตก็ย้ำด้วยนะคะว่าหากไม่ทำอะไรเลยพื้นที่ดอนเมืองและทั้งหมดก็คงจะท่วมขังไปอีก1 เดือนแต่หากเร่งระบายน้ำจากคลองเปรมประชากรลงคลองรังสิตก็จะช่วยให้น้ำลดได้ภายใน 2-3 สัปดาห์ค่ะ
อย่างนั้นต้องทำให้ได้แน่ๆเพิ่มศักยภาพ3เท่าได้นะ3เท่าคืออันที่2สูบน้ำช่วยจากคลองเปรมลงคลองรังสิตอีกนี่ก็ช่วยอีกทีหนึ่งนะทำแค่2อย่างนี้ที่จะลดจาก1เดือนเนี่ย ภายใน3สัปดาห์นะฮะลงไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเครื่องสูบน้ำมากก็อาจจะลดเหลือ2สัปดาห์อะไรก็ได้
ทั้งอาจารย์เสรี ดร.อาทิตย์รวมถึงรัฐมนตรีปลอดประสบยังย้ำด้วยนะคะว่าการระบายน้ำจากคลองเปรมประชากรถือเป็นการช่วยเหลือพื้นที่น้ำท่วมขังทั้งหมดและจะไม่กระทบกับประชาชนริมคลองรังสิตหรือพื้นที่กรุงเทพชั้นในให้เกิดน้ำท่วมอีกจึงคงต้องขอความเข้าใจกับประชาชนที่อาศัยริมคลองทุกจุดว่าไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องนี้นะคะ